สวัสดีครับ สวัสดีสำหรับผู้ที่กำลังติดตามช่องของ kumpeemakhos อยู่ณขณะนี้นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสดีๆอีกแล้ว วันนี้จะนำแต้ม สามตัวเรียง รับกับมาตรฐานหัวมังกรนะครับ เป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆมาให้ชมสัก สองสาม แยกนะครับ เพื่อที่จะได้นำไปเล่นได้นะครับ เริ่มกันเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ มาตรฐาน ฝั่งเขาเป็นมาตรฐานฝั่งเราเป็นสามตัวเรียงนะครับ เขาก็จะตัดตัวนี้ ตัด เพื่อให้เล่นง่ายขึ้นนะครับ ประโยชน์ของเขา เราก็ขึ้นตั้งอย่างนี้นะครับ หัวมังกรเขาจะขึ้นสามสองมายี่สิบแปดก่อน แต้มที่ดีที่สุดของเราเราต้องขึ้นแปดมาสิบสองเท่านั้นนะครับ ไม่อย่างนั้นแพ้หมดนะครับ แต้มนี้แต้มเดียวเลย ทีนี้หัวมังกรก็จะขึ้นมาลักษณะนี้ นะครับ นี่เขาเรียกว่า มาตรฐานหัวมังกร เราก็ต่อไปเลย ต่อไปทีนี้ ถ้าถ้าเข้ามาลักษณะนี้ให้เราขึ้นไปนี่เลยนะครับ เขาออกไม่ได้โดนโดนกินโดนกิน อ่าทีนี้ ถ้ามานี่ก็ หลุดไปเข้าฮอตนะครับเขาก็ต้องมาตัวนี้ก่อนแล้วก็ขึ้นไป ก็ออกไม่ได้อีกเหมือนเดิมก็ต้องจำเป็นต้องไป มานี่ปุ๊บไปนี่มานี่ไปนี่ อันนี้ก็เรียบร้อยนะครับอันนี้ก็จะ ชนะไป เรากินไปนี่อ่า เขากินมานี่เราก็ ให้กินอย่างนี้นะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับกินสี่แต่ผมไม่กินเพราะว่ามันเดี๋ยวมันกินมันจะหยุดคลิปมันจะไม่ต่อเนื่องนะครับกินสี่ต่อนะครับช็อตนี้ อ่าทีนี้ถ้าสมมติว่าเขาไม่มานี่ล่ะ เขาไม่มานี่เขามานี่ล่ะเขามานี่แล้วก็ไปตำแหน่งเดิมครับถ้ามานี่ก็เข้าแต้มเดิมนะครับจะไม่กล่าวถึงเนาะ จะไม่กล่าวถึงถ้าเข้ามานี่ปุ๊บเราก็แทรกเข้าฮอตเขาก็จะต่อเข้ามาเพื่อไม่ให้ตัวเองเสียฟรีแล้วเขาก็ไปมานี่ก็ไป เขากินมานี่ ก็มาเข้าฮอตนะครับมาเข้าฮอตแล้วก็เข้ากินสอง ถ้าเขาอุดก็โดนนะครับถ้าเขาอุดฝั่งนี้ก็โดนฝั่งนี้ อย่างนี้นะครับ ถ้าเขาไม่อุดล่ะถ้าเขาเปิดเปิดปุ๊บก็ไล่กินฟรีเฉยๆเลย ยังไงก็ได้กินตัวนี้ ถ้า ถ้ามานี่ก็ได้โดนกินสามเลยหนึ่ง สอง สามอย่างนี้นะครับแต่ถ้ายื่นมาอย่างนี้ เราก็กินตัวนี้ก่อนเข้ามานี่ปุ๊บก็กินอีก อ่ะอันนี้ก็ชนะไปนะครับ อ่าทีนี้ ทีนี้แต้มต่อมาแยกต่อมา สมมุติว่าเขาขึ้นมานี่ปุ๊บแล้วเราต่อ แล้วเขาไม่มาแล้วแหละตัวนี้ก็ไม่มาไม่มาเขาต่อเราล่ะเขาต่อเรา อ่าต่อเราเราก็ ขึ้นไปนะครับ ขึ้นไปให้เขาเห็นว่ามันมีช่องเข้ามาปุ๊บเราสวนเลย สวนอย่างนี้เลยนะครับ ถ้าเขากินมาทางนี้ เราก็กินไปเข้าฮอต อันนี้เราก็ชนะนะครับ แต่ถ้าเขากินมาทางนี้ เราก็กินไปทางนี้เข้าฮอต ถ้าเขาเข้ากิน เราก็เข้ากินด้วย หนึ่ง สอง นะครับ แต่ถ้าเขาเข้านี่ เราก็มาไล่กิน เขาไล่กินไม่ได้ เพราะว่ามันเป็นตำแหน่งที่เราจะกินตัวนี้ได้นะครับ เขาไล่กินด้วยไม่ได้ เขาก็ต้องหนีไล่มา หนีไล่มา ก็ แพ้ไปโดยปริยายนะครับ ตัวนี้ ถ้าเข้ากินอย่างนี้จะแพ้นะครับ จะแพ้เป็นแต้มแพ้ ทีนี้ ถ้า ถ้าเขาไม่เข้าล่ะ ถ้าเขาไม่เข้า ถ้าเข้ามานี่เราก็ไปนี่นะครับ เขาก็จะมานี่ เราก็ไปต่อไว้นะครับ จุดนี้ก็มีจุดหักเหเหมือนกัน ถ้าเขาเผลอเข้ากินเราก็กินด้วยอย่างนี้นะครับ หนึ่ง สอง แพ้ไปเลยนะครับ ตัวนี้แพ้ไปโดยปริยายนะครับ ถ้าไม่เข้าล่ะ ถ้าไม่เข้า เขาอุดไว้ก่อน เราก็ไปนี่ ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวสองตัวนี้นะครับ เขาเข้ากินปุ๊บเรากินด้วยเลย เขากินมานี่ เรากินไปโน่น เขาหนีมานี่ เราต่อเข้าฮอตนะครับ เขาเข้านี่ดักทางตัวนี้เราไว้ ไม่ให้ขยับ แล้วก็เข้ากินเลย เขาก็จะหนีมาเข้าฮอตนะครับ ไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้นะครับแต้มนี้ อย่ามานี่นะ ให้มานี่ ให้มานี่นะครับ ถ้าเขาเผลอเดินนี่หรือเดินนี่ก็ต่อเลย ต่อเฉยๆนี่แล้วก็เข้าฮอตไป มันก็เสมอกัน ไม่แพ้นะครับ ตัวนี้ไม่แพ้ แต่ถ้าเขาดึงมานี่ เราก็กลับไปที่เดิม กลับมานี่ก็กลับไปที่เดิม เสมอแบบล้อเลียนนะครับ นี่เขาเรียกว่าเสมอแบบล้อเลียนเฉยๆ แต่ถ้าเขาเปลี่ยนทางล่ะ เข้ามาทางนี้ เราก็ดึงยาว ดึงยาวนะครับ ถ้าเกิดเขาเดินตัวนี้หรือตัวนี้ เราก็ฆ่าฮอตทันที นะครับ แต่ถ้าเขาดึง ดึงมานี่แล้วก็มาอีก มานี่ก็มาอีก มานี่ก็มาอีก มาเตรียมฆ่าฮอต คุณก็ต้องหลบ พอหลบปุ๊บผมก็เข้าฮอต มันก็เสมอกันนะครับ โอเค อ่า ทีนี้ มีอีกจังหวะหนึ่งเนาะ ที่จะนำเสนอ พอมานี่ปุ๊บ แล้วเรามานี่ แล้วเขา ไม่เข้ามา แล้วก็ไม่มานี่ เข้ามานี่ เราไปนี่นะครับ เราไปนี่ ถ้าเขามานี่ เราตั้งต่อเลย ถ้ากิน ถ้ากินปุ๊บก็กินด้วย หนึ่ง สอง ถ้าเข้ากินอีก เราก็ขอกินด้วย หนึ่ง สอง สวยๆ นะครับ ตัวนี้ ทีนี้ มานี่เนาะเมื่อกี้กินเนาะ ทีนี้ถ้า ถ้าเส้นอย่างนี้ล่ะ แล้วมานี่ แล้วก็ขอกินด้วย ถ้าคุณกินมานี่ผมก็กินสองไปทางนู้นนะครับหรือทางนี้ นะครับ แต่ถ้าคุณกินมาทางนี้ผมก็ไปนี่ คุณก็มาเข้าฮอตผมก็บีบเข้าฮอตไปผมก็หลุด เราชนะโดยเบี้ยที่มีมากกว่าสี่ต่อสามนะครับ ตัวนี้ยังไงก็ไม่มีปัญหา อีกช็อตหนึ่งนะครับถ้าเขาไม่มานี่ล่ะถ้าเขามาตั้งยิง ตั้งยิงเราเราอย่าไปอย่างนี้นะเขาจะเส้นอย่างนี้ได้ แล้วเขาจะยิงเข้าฮอตได้นะครับ เขาจะยิงเข้าฮอตได้เราอย่าไปนะมันจะเป็นแต้มเสมอได้ เราจง ไปอย่างนี้ ถ้าเขาเผลอเมื่อไหร่เราก็ยิงเล่นสองได้เลยนะครับ แต่ถ้าเขาไม่เผลอเขายิงไม่ได้ตอนนี้เขายิงอะไรไม่ได้เพราะว่าเขาจะโดนสองไปนู่นเลย ยิงอะไรไม่ได้เขาก็ต้องมานี่ เราก็มานี่มานี่เราก็มานี่ แต้มที่ดีที่สุดของเขาคือตัวนี้ เบียดเราหนี มานี่ไป มานี่ไป ถ้าเข้ากินก็โบะเชะเลยมานี่ ให้กินสอง ให้กินอีกหนึ่งไม่ใช่ให้กินสองแล้วเราได้กินสองชนะไปโดยปริยาย เผลอๆไม่ได้เข้าฮอตด้วยสองตัวนี้นะครับ ทีนี้ถ้าถ้าเขาไม่เข้ากินล่ะ ถ้าเขาไม่เข้ากินถ้าเขาเข้านี่ล่ะ เขาเข้านี่เราก็เบียด เบียดปุ๊บเขาก็มานี่ เราก็ไปนี่ เขามานี่เราก็มาดักทางไว้ ไม่ให้ข้ามมาทางนี้เขาก็จะมานี่ พอมานี่เขาเราก็ให้เขากินไปเลย กินไปหนึ่ง ให้กินฟรีๆอีกหนึ่ง แล้วก็ให้กินอีกหนึ่ง ช็อตสวยๆเกิดขึ้นทันทีปลายกระดาน ตัวนี้กระดิกไม่ได้เลยสองตัวโอเคครับ เป็นแต้ม เด็ดๆเอามาให้ ชมให้ดู เพื่อนำไปเล่นได้นะครับแน่นอนเล่นได้แน่นอน รับรองว่าไม่แพ้นะครับเดี๋ยวถ้าเดินตามนี้เป็นแต้มของ สามตัวเรียงรับมาตรฐานหัวมังกร อาจจะมีไม่ครบไม่ทุกแยกนะครับแต่ว่า แต่ละช็อต ก็สนุกสนานตื่นเต้นแน่นอนนะครับขอขอบคุณที่ติดตามขอขอบคุณที่รับชมทุกๆท่านอย่าลืมนะครับจังหวะนี้แต้มนี้แต้มเดียวเท่านั้นนะครับห้ามเดินอย่างอื่น ถ้าเขาขึ้นมาสาม สองมายี่สิบแปด ให้เดินแต้มนี้แต้มให้เดินแต้มนี้แต้มเดียว แต่ถ้าเขาเป็นมังกรหยก ก็ให้เราต่อไปก็ว่ากันอีกแบบหนึ่งนะครับโอเคครับขอบคุณครับที่ติดตามและ ขอขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกๆ เอฟ ซี นะครับขอบคุณครับ